ก็กลับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเนื้อผมเช่นเคยก็ กลับอยู่กับเกมเกมใหม่ที่ คล้ายๆ Dead Rails แต่เป็นเวอร์ชั่น ย้อนยุค ใช่ นี่คือ Classic Drive หลายคนคิดว่าเกมนี้มันไงเพราะว่าคนเขาน้อยมากหมดนะตอนนี้เขาไปเล่น Dead Rails กันหมดแล้ว นะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนฟาร์มเกี่ยวกับ Dead Rails นะฮะก็ก่อนที่จะไปรับฟังการเล่นเกมเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะเพื่อการเสียเวลาให้ช่องผม นะเอาละเดี๋ยวไปดูที่ใหม่กันเลย จริงๆก็ไม่ใช่ที่ใหม่มันคือที่เก่าแหละ นะก็คือ Classic Class Set เออนั่นแหละก็คือให้เราเลือกคลาสว่าให้เราเลือกอะไร ให้เรามาที่ของเจ้าตัวเกียร์อย่างเกียร์สึนะนี่เกียร์สึก็แบบกระโดดนี่ อ่ะ อันดับแรกเลย ซึ่งใครไม่เคยเล่นแล้วก็มีตัว Invader Mimic Panelballer Builder Club แล้วก็Regenerator หรอ แล้วก็ Juggernaut แล้วก็ อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ทุกคนก็ เอาละเราจะไปที่หนึ่งก็คือ อย่าลืมนะครับว่าใครใส่เติมก็มาเติมตรงนี้ได้เลยครับก็เป็น point ก็คือต้อง10 point มา เราเริ่มต้นด้วยมา30 75 150ถึง300 point มันคือ300 Robux กันละ นี่ก็เป็นของดาบ Excalibur ชื่อว่า อิลู มินาก็คือเป็นดาบมันนะอิลูมินาใช่ปะเออใช่ราคาตอนนี้ประมาณ300ก็49 Robux นะผมนะ หลายคนเรียกว่าโบบักกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวว่าจะไปเล่นแบบอย่างโบบักคลาสสิกสักหน่อยโอ้ อะไรเนี่ย อันนี้เป็นการซื้อคือ Bloxy Cola อันนี้คือ เธอจะของกลัวจังวะโอเคทำเถอะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น Bloxy Cola กับอะไรอ่ะ Potion อันนี้เป็นน้ำยาแบบเพิ่มเลือดอะไรอย่างงี้เปล่า มันก็ไม่เชิงน้ำยานะเพราะว่า หลายคนรู้ว่ามันคือน้ำยาหรอไม่ใช่ อ่ะเราจะไปเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นนี่ โซโล่เดียวเลยในฐานะเราเป็นผู้เล่นใหม่เนาะก็เลยแบบ อ่ะไปที่นั่นได้เลยอ่ะได้เวลาละไป โอเคทุกคนมาแล้ว คือ gameplay ก็ให้เราหยิบอะไรตัวเป็ด rubber ปีกก็คือให้เรา อูมีถุงแบบนี้เลยว่ะ แล้วก็เป็นดาบ โอเคโอเคโอเคสำหรับคาที่ไม่มีไอ้นี่เลยเนาะ เอออาจจะก็คือเอ้ยโถ่เอ้ยก็คือเอาเป็ดมาขาย เว้ย10 ดอลลาร์เลยวะเอ้ยทำไมมี10 ดอลลาร์มันทำไมมี40 ดอลลาร์ล่ะทำไมมี40 ดอลลาร์อ๋อลืมไปนะครับว่าเกมนี้มันมีการให้เข้าร่วมกลุ่มมันคือ แล้วก็อยากได้ของฟรีอย่างดาบอินอิลูมีมีน่านะกับก็คือให้เราเข้ากลุ่มก็คือได้เป็นดาบอันนั้นที่ผมแอบใช้แล้วก็แบบไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะเออ ผมก็เลยเออเอออะไรวะเออแบบเรามาดูสำรวจกันดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่เสียเวลานอกจากนี้ อันนี้คือร้านปืนใช่ว่าวูพอนก็อ๋อโอเคร้านปืน ร้านปืนร้านปืน อันนี้จะเป็นหนังสติ๊กหนังติ๊กใช่ไหมหนังสติ๊กก็60 point 60 ticket อะไรเออ อันนี้ปืนอะไรอ่ะ ปืนยิงเหรอ ไม่รู้อ่ะ อันนี้โอ้โห พี่แกเล่นกระทะเลยเว้ย กระทะไม่ว่าเขาว่าได้ตีหัวชาวบ้านทั้งหมดอ่ะ อ่ะ เราไปซื้อบล็อกซี่โคล่ากับที่ร้านค้า shop เอานะ อันนั้นจะไม่มีอะไรหรอกมั้งก็ อ่ะ ซื้อบล็อกซี่โคล่าก่อนเนาะเออเดี๋ยวมันจะยังไม่หายนี่ ซื้อไปเลย ซื้อนี่ได้ไปแล้ว แล้วคนที่แบบใครเข้ากลุ่มมาได้เงินในเกมมัน20 ticket กันนะแล้วรวมกับไอ้นั้นนะไม่เกี่ยว อ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลามาดูนานี้กันดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวมันหายก่อนมันเกะกะปึ๊บเอ้ย เอ้ย ใส่ผิดเหรอใส่ไงวะทุกคนอึ๊บ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลบสามอ่ะ อันนี้คือ อ๋อร้านน้ำยาว่ะนี่เกมเขาบอกว่ามัน เอ้ยเอ๊ะตัวว่างเปล่า <laughs> ตัวว่างเปล่า อันนี้คือเป็นน้ำยาแบบเพิ่มเลือดใช่ไหมทีละ20 ticket โอเค โอเค อ่ะได้เวลาเติมน้ำมันแล้วทุดีว่ามันคืออะไรบ็อกซี่คาร่าทำเป็นน้ำมันวะโอเคไม่ต้องช่างมันเถอะ เพราะว่าเล่นเกมแค่ประมาณ7 นาที8 นาทีแค่นั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนทางบ้านก็ไม่เห็นอีกนะฮะว่าผมทำคลิปอะไรอะไรนั่นเออช่างมันเถอะ อ่ะ เราจะไปตัดตรงที่เกมได้เลย โอเคมาแล้วทุกคน bye bye ตอนนี้ก็เรามาถึงตรงนี้แล้วนะฮะทุกคน ได้เวลาฟาร์มตังค์แล้วในฐานะเราเป็นคลาสที่เราไม่ได้ตั้งนานเลยเนาะเออผมก็เลยแบบ ไปได้เวลาแล้ว อ่ะเจอแล้วเจอบ้านหลังแรกแล้ว ซอมบี้ใช่ปะ คือเกมนี้ซอมบี้แล้วแบบ retro เลยเว้ย สำหรับเกมนี้ เอาจอด โอเคเอ้ย พอดีซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ไม่ retro อ่ะเดี๋ยว เออตรงนี้มันจะได้สีฟ้า โอ้โหพี่น่ารักอีกอย่างฮะเอาฟังเสียงทุกคน น่ารักอ่ะเก็บได้ปะ แต้มเก็บไปได้อีก โอ้ครับผมโอเคได้เวลาเก็บของแล้วเก็บของเก็บของทุกคนเก็บเวลาเก็บของแล้ว เก็บของนะทุกคนเก็บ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  ไม่มีอะไรเลยทุกคน โอเคบ้านหลังนั้น พระเจ้าช่วยอะไรวะเนี่ยนี่มีอะไร อุ้ยบ็อกซี่โคล่าว่ะอันนี้ไม่อะไรกระดาษเหรอ กูช่างมันเถอะปะ ในก่อนที่มันจะสายเกินไปในเวลาที่แบบผมจะถอยพระเจ้าช่วย อะไรวะเนี่ยโอ้โห เอาละทุกคนได้เวลาแล้วไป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  ได้เวลาทุกคนได้เวลาได้เวลาแล้ว เดี๋ยวก่อนที่ซอมบี้จะมา อะไรก็ไม่รู้อะไป เมื่อกี้มันเจอกล้องอะไรไม่รู้สีเหลืองๆโมเกมมาแล้วแหละโอเคเอ้ยเอ้ย ทำบั๊กนี่ได้เหรอ ไม่รู้อะไป เกมนี้มันจะไม่มีตัวอะไรขี้นะมันแบบ ย้อนยุคไปเลยแบบ retro มันมีซอมบี้เอ้ยอะไรเอ้ยไม่มีสัตว์อะไรเลยทุกคน รวมถึงกับหมาป่า โอ้ยก็จะมืดแล้วทุกคน ก็จะมืดแล้วเดี๋ยวนี้เป็นเวลา8 โมงโอ้ ตอนนี้เวลาในมือถือผมมา11นั่นแหละทุกคน อึ๊บโอเค ได้เวลาแล้ว ได้เวลาได้เวลาแล้ว ได้เวลา เฮ้ยใครตีวะใครตีผมอ่ะ เฮ้ยใครตีอ่ะเฮ้ยซอมบี้ โอ้ย ตียากจริงเลยเอ้ยอีกตัวหนึ่ง โอ้ย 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 ถ้าตายไม่ได้นะขอร้อง โอ้เดี๋ยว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 มาดิมาดิ โอ้ย ฟันไปซะ ตายซะคาร์บอยอ่ะ โอ้ย อึ๊บ โอ้ยโอ้ยตายเฉยเลยทุกคน ก็เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ เขาเรียกว่าเกมดีจะจัด กระโดดด้วย โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอื้อ ผมแพ้ Mission fail ปะไปที่ล็อบบี้ ทุกคนฮะ เป็นไงบ้างสำหรับเกมนี้ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะฮะ ก็ใครอยากเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อ map เอาไว้เผื่อทุกคนจะไม่รู้นะฮะ ก็เกมนี้ถือว่าเกมที่ว่าเป็นระดับคลาสสิกอยู่นะ คนเข้าน้อยใช่ปะ โอเค โอเค คนเข้าน้อย อ่ะ แล้วก็จะไปรับฟังเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปช่องผมด้วยนะฮะ เพื่อการที่จะไปเกมใหม่ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะ <laughs> ตัดยากนะ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องรอก่อนนะฮะ นะ เผื่อใครอยากเล่นเกมหรือว่าอยากมาร่วมกับผมก็นั่นเลยฮะ ร่วมกับผมได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผมจะต้อง เอ้ย เบคอน สวัสดี <laughs> มีการมาออกกล้องด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องไปก่อนนะฮะ ยังไงก็เจอกันเกมหน้า